บอกครับ ชูศักดิ์เอง คุณสงสัยไหมว่าการสืบสวนสอบสวนก็ใช้จิตวิทยาเหมือนกัน สงสัยใช่ไหมล่ะ งั้นไปดูกันเลย
วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยากันนะครับ จิตวิทยาคืออะไร จิตวิทยาคือศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทางจิตของมนุษย์ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ข้อความหรือทฤษฎีต่างๆ ทางจิตวิทยาล้วนแล้วแต่ได้ผ่านการศึกษาวิจัย สำรวจและทดลองด้วยวิธีการเดียวกันกับวิทยาศาสตร์แขนงอื่น ตั้งแต่การสังเกตปรากฏการณ์ ตั้งสมมติฐาน เก็บข้อมูล วิเคราะห์ด้วยสถิติ ไปจนถึงการอภิปรายผลโดยไม่มองข้ามความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น และต้องระบุถึงข้อจำกัด ข้อยกเว้น และขอบเขตของการศึกษาว่าครอบคลุมถึงบริบทใด ดังนั้นผู้ที่ศึกษาจิตวิทยาจะถูกฝึกให้มีทฤษฎีที่ตั้งไว้ในใจ แต่ไม่ตัดสินอะไรด้วยข้อมูลผิวเผิน เช่น เอาการกระทำของคนไม่กี่คนเป็นตัวแทนประชากรทั้งหมด หรือใช้ข้อมูลที่ผ่านการตีความด้วยประสบการณ์และเจตเจตคติส่วนตัวของบุคคล อันส่งผลให้เกิดการรับรู้มีความลำเอียง สาขาของจิตวิทยานะครับ แบ่งออกเป็นหลายแขนง โดยเน้นการศึกษาด้านต่างๆ เช่น จิตวิทยาสุขภาพ ศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทางชีววิทยา จิตวิทยา และสังคม จิตวิทยาคลินิก เน้นการประเมิน บำบัด และแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต จิตวิทยาการให้คำปรึกษา มุ่งเน้นการช่วยเหลือบุคคลในการพัฒนาตนเอง และเผชิญกับความท้าทายในชีวิตประจำวัน จิตวิทยาในการรู้คิด ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการทางจิต เช่น การรับรู้ ความจำ การใช้เหตุผล และการแก้ปัญหา จิตวิทยาพัฒนาการ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตลอดชีวิต จิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์กร ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ในสภาพแวดล้อม การทำงาน และประสิทธิภาพในองค์กร จิตวิทยาสังคม ศึกษาว่าบุคคลมีอิทธิพลต่อกันและกันอย่างไร และพฤติกรรมของมนุษย์ในกลุ่มสังคมเป็นอย่างไร จิตวิทยาบุคลิกภาพ ศึกษาลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล ทั้งความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมที่คงเส้นคงวา
ความหมายการสืบสวน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สอง วงเล็บ สิบ การสืบสวนหมายความถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจได้ปฏิบัติไปตามอำนาจและหน้าที่ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน และเพื่อที่จะทราบรายละเอียดแห่งความผิด จากบทบัญญัติของมาตรา สอง วงเล็บ สิบ อาจจำแนกองค์ประกอบของการสืบสวนได้ตามนี้ ข้อ หนึ่ง เป็นการแสวงหาข้อเท็จจริง ข้อ สอง แสวงหาหลักฐาน สาม กระทำโดยเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ สี่ โดยมีอำนาจและหน้าที่ ห้า เพื่อความเพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน และ หก เพื่อทราบรายละเอียดแห่งความผิด จากความหมายข้างต้นเนี่ย การสืบสวนสอบสวนเนี่ย ถ้าสรุปได้แล้ว การสืบสวนเป็นการดำเนินขั้นตอนของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ซึ่งได้ปฏิบัติไปตามหน้าที่เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการรักษาความสงบของประชาชน และเพื่อทราบรายละเอียดแห่งความผิดในสาระสำคัญสามประการที่เป็นหลักสากล ก็คือสืบสวนให้พบได้ว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ถ้ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นแล้วเป็นคดีอะไร ใครเป็นผู้กระทำผิด จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการการนำคนคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อทราบรายละเอียดของเหตุการณ์และหาตัวผู้กระทำผิดเบื้องต้น อาจจะยังไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ แต่สอบการสอบสวนคือการดำเนินการโดยพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและซักถามปากคำของผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิสูจน์ความผิดและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นกระบวนการที่ดำเนินควบคู่กันในการแสวงหาความจริงในคดีอาญาต่างๆ ที่เราเคยเจอกันมาค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้สืบสวนล่ะ การเป็นนักสืบเนี่ยเป็นได้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นราษฎรหรือตำรวจทุกชั้นยศ แต่ทุกคนควรรู้ถึงเทคนิควิธีการในการสืบสวน การที่จะเป็นนักสืบที่เก่งและดีมีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก ต้องมีความอดทน มีความพยายาม บางคดีต้องอดทน บางคดีต้องใช้วิธีใช้เวลาสืบสวนหาร่องรอยเป็นระยะเวลานานมาก สำหรับคุณสมบัติของนักสืบที่ดีเนี่ยจึงต้องยึดหลักแปดรอ คือ รัก รอบรู้ ริเริ่ม รวดเร็ว รอบคอบ รับผิดชอบ ไร้ร่องรอย เรื่องร่างกาย นอกจากหลักแปดรอเนี่ย ในหลักจิตวิทยาเนี่ย เรื่องสอบถามพยานก็สำคัญมาก การสอบถามพยานในที่เกิดเหตุเพื่อหาข้อเท็จจริงเบื้องต้นให้มากที่สุดสำหรับใช้เป็นแนวทางในการสืบสวน บางทีคนที่เราสืบสวนอยู่อาจจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้นการใช้คำพูดชักจูงก็เป็นหนึ่งในการใช้จิตวิทยาสำหรับการสอบสวน พร้อมกับการพรางตัวหรือการปลอมตัวเข้าไปปฏิบัติงาน โดยไม่มีผู้ใดเห็นร่องรอยว่ามาทำอะไรที่ไหนเพื่อ ซึ่งสามารถเข้ากับประชาชนและท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืน ซึ่งเรื่องการพรางตัวเนี่ยก็เกี่ยวข้องในเรื่องจิตวิทยาบุคลิกภาพอีกด้วย ถ้าสรุปแบบสั้นๆเนี่ย นักสืบที่มีคุณภาพคือต้องมีใจรัก มีความวิริยะอุตสาหะ ฉลาด ไหวพริบดี มุ่งมั่น ที่จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ ไม่ท้อหรือสืบสวนเพียงครึ่งๆกลางๆแล้วก็หยุด บางครั้งถ้าเราพบอุปสรรคและหมดความพยายามไม่ทดลองหาวิธีการสืบสวนด้านอื่นต่อไป ก็ต้องระลึกเสมอว่าอาชญากรรมทุกประเภทต้องทิ้งร่องรอยหรือพยานหลักฐานไว้เสมอ พยานหลักฐานนั้นพบได้ในที่เกิดเหตุหรือบริเวณใกล้เคียงนั่นเอง ขึ้นอยู่กับตัวนักสืบว่าสามารถ จะค้นพบพยานหลักฐานดังกล่าวหรือไม่ นอกจากนั้นจะต้องอาศัยความรู้ทางวิทยาการตำรวจเข้ามาปรับใช้ในการสืบสวนอีกด้วย
จิตวิทยากับการสืบสวนมีความเกี่ยวข้องยังไง มีความเกี่ยวข้องอย่างมาก เพราะนักจิตวิทยาอาชญากรรมช่วยให้การทำงานของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมีความแม่นยำและลึกซึ้งขึ้น โดยมีความเชื่อมโยงดังนี้ ด้านการทำโปรไฟล์อาชญากรรม ศึกษาเจตนา ความคิด และพฤติกรรมของอาชญากร เพื่อเพื่อคาดเดาลักษณะและแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุ ช่วยให้การสืบสวนเจาะจงมากขึ้น เช่น วิเคราะห์พฤติกรรมที่เกิดซ้ำ วิธีการเลือกเหยื่อ เวลา สถานที่ก่อเหตุ วิธีการทำร้ายหรือการฆ่า มักสะท้อนบุคลิกภาพและสภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุ ด้านการสนับสนุนการสอบสวน ช่วยออกแบบเทคนิคการสอบสวน วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ต้องสงสัย และเพิ่มประสิทธิภาพในการซักถาม เช่น วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ต้องสงสัยดูจากภาษากาย น้ำเสียง หรือการตอบสนองที่ไม่สอดคล้องกัน เพื่อหาความเป็นไปได้ว่าโกหกหรือไม่ ด้านการวิเคราะห์พฤติกรรม ทำความเข้าใจรูปแบบและแรงผลักดันของการก่อเหตุ เพื่อใช้วางกลยุทธ์และสืบสวน คาดคาดการณ์พฤติกรรมต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ทำความเข้าใจรูปแบบการก่อเหตุ นักจิตวิทยาอาชญากรรมจะดูว่าอาชญากรรมมีพฤติกรรมที่เกิดซ้ำอย่างไร เช่น การเลือกเหยื่อประเภทเดียวกัน เด็ก ผู้หญิง คนแก่ การเลือกสถานที่หรือเวลาเดิมๆ กลางคืนหรือย่านย่านเงียบ ใช้ใช้วิธีการคล้ายกัน ทำร้ายการทำร้ายก่อนขโมย หรือเผาเพื่อทำลายหลักฐาน ด้านการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ให้ข้อมูลเชิงลึกแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ อัยการ และศาล เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในคดีอาญา เช่น ตำรวจ ช่วยตำรวจในคดีสืบสวน วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ต้องสงสัยเพื่อบอกว่าคนคนนี้มีแนวโน้มก่อเหตุจริงหรือไม่
ประโยชน์ของจิตวิทยาการสอบสวน หนึ่ง ด้านการวิเคราะห์พฤติกรรม ช่วยให้ผู้สอบสวนเข้าใจความรู้สึกผิด แรงจูงใจ หรือปัจจัยอื่น ๆ เช่น พฤติกรรมของผู้กระทำความผิดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ก่อเหตุนั้นๆ สอง การประเมินความน่าเชื่อถือ การนำหลักการจิตวิทยามาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยในการประเมินความน่าเชื่อถือของคำให้การจากผู้ต้องสงสัยและพยาน เช่น การหลบตา สาม การวิเคราะห์หลักฐาน นักจิตวิทยาอาจถูกเรียกให้ไปประเมินหลักฐานในคดี เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหรือความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ เช่น ศพเปลือยกาย สี่ การวิเคราะห์สถานที่เกิดเหตุ ทำให้เข้าใจรูปแบบพฤติกรรมหรือลักษณะเฉพาะของผู้กระทำความผิดจากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ เช่น การหั่นศพ